สวัสดีครับ วันนี้อันนี้จะเป็นคลิป ของผมนะเดี๋ยวก่อนเสียงยัง เห็นไหมครับ โอเคเห็นแล้วนะ เราจะมาทำคลิปต่อไปครับเป็นคลิปแบบรายการครับ ใครก็ตามครับที่ส่งความคิดเห็นมาหาผมครับ แบบเราจะเลือกมาทั้งหมด100 คนครับ ใครส่งมาเยอะๆยิ่งดีครับแบบผมจะมาอ่านว่าจะให้ผมทำอะไรบ้างครับแบบ ตีลังกาดื่มน้ำอะไรเงี้ยครับ นี่มันจะเป็นช่องรายการใหม่ครับเข้าใจยังครับโอเค ใครมีอะไรครับก็คุยกับผมได้ครับช่องรายการใหม่นี้ มาทุกวัน จันทร์หน้าครับจันทร์หน้าเราจะมีคลิปใหม่ครับ แต่นี่มันเป็นคลิปส่วนตัวของผมครับที่จะมาบอกว่ามันจะมีรายการใหม่ครับ โอเคครับ จันทร์หน้าครับเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว โอเคนะจันทร์หน้าวันที่ ใกล้ใกล้แล้ว คลิปจะมาทุกวันจันทร์ครับ1คลิปครับ ติดตามชมและสับตะไคร้ด้วยนะครับขอร้องแล้วครับผมไม่มีคนสับตะไคร้ผมเลยอะ ขอร้องแล้ว